พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่นัสเซอร์ ยีหมะครับ
ขอบคุณน้องกิต น้องเจมส์สวัสดีพี่น้อง สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องคปทสปปสพี่น้องกองทัพธรรม และพี่น้องทางบ้าน วันนี้ คุณพิชิต ไปทำภารกิจเพื่อครอบครัวเลยไม่ได้มา ผมเลยต้องรีบขึ้นมา ก่อนที่พี่น้องบางส่วนจะ ขยับขยายบางส่วนก็ต้องกลับก็เลยรีบขึ้นมา จริงวันนี้ ก็มีแค่ 2-3 เรื่องที่เมื่อคืนผมไม่ได้ขึ้นมา ทักทายกับพี่น้อง เมื่อกี้พี่แพท ก็พูดไปแล้วส่วนหนึ่งก็คือกรณีคุณพายัพปั้นเกต แต่ก่อนอื่นใด ก็ อยากจะแจ้งให้ทราบว่าวันนี้พี่น้องมุสลิมเกือบทั่วโลกรวมทั้งผมและพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมกับเราประมาณ 5-6 ท่านก็ถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นการถือศีลอดในรอบ1 ปีวันแรกครับ ก็ผมก็ ถือศีลอดได้1 วันสำหรับวันนี้ แล้วก็เราก็ต้อง กินข้าวกันตอนดึกๆหน่อยอาจจะพี่น้องที่นอนก็อาจจะงงๆว่าทำไมแก๊งนี้เขามากินข้าวตอนตี 3กว่าเกือบตี 4อย่าตกใจนะครับเพราะว่าการถือศีลอดเนี่ยต้อง รับประทานอาหารเนี่ยก่อนพระอาทิตย์ขึ้น คำว่าพระอาทิตย์ขึ้นนี่ไม่ใช่ขึ้นแบบที่เราเห็นว่า 6 โมงเช้านะเขาเรียกว่าแสงแรกของพระอาทิตย์ก็ประมาณตี 4:30เกือบตี 5เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกินอาหารก่อนเวลานั้นไม่กินก็ได้นะก็คือกินตั้งแต่ช่วงเนี้ยช่วงเที่ยงคืนตี 1ตี 2แต่เราก็จะไปหิวตอนช่วงกลางวันถ้าเราไปกินเร็ว แล้วก็เราก็จะอดทั้งอาหารและน้ำ ไปจนถึงเวลา 6:30 หรือ 6:25 มันแล้วแต่วันที่พระอาทิตย์มันเคลื่อนตัวแต่ไม่เกิน 6:40 แต่การอดอาหารก็เป็นแค่ ส่วนหนึ่งของการถือศีลอด แต่อดมากกว่านั้นคืออดในการทำชั่ว อดในการไม่พูดจาโกหกโป้ปดมดเท็จ อดในการที่จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี และเหนือสิ่งอื่นใดของการถือศีลอดก็คือการแบ่งปันการมีความรู้สึกดีต่อคนที่ทุกข์ยาก ต่อคนที่ ลำบากมากกว่าเราก็เป็นการฝึกอย่างน้อย1 ปีพี่น้องมุสลิมก็จะฝึก ตัวฝึกตนในเรื่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ที่บอกว่า กรณีพายัพปั้นเกต ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีที่พูดถึงพวกเราเมื่อ วันก่อน จริงๆผมพูดถึงพายัพปั้นเกตตั้งแต่ ช่วงแรกตั้งแต่7 กุมภาที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ช่วงที่มีกรณีข่าว ของ นักโทษชายทักษิณที่ได้รับการพักโทษจะไปยังจังหวัดเชียงใหม่นั้นคปท.ก็ได้ พูดย้ำถึง ความถูกต้องพูดย้ำถึงกฎเกณฑ์ของนักโทษที่ได้รับการพักโทษ จะไปยังต่างจังหวัดเนี่ยมันถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือไม่ มันถูกต้องตามที่ คุณอ้างเรื่องของการเจ็บป่วยเพื่อได้รับการพักโทษ สุดท้ายคุณพายัพก็ออกมาพูด ว่าคปท.เขาใช้คำว่า พวกหน้าเดิม แค้นไม่เลิก มุ่งปลุกปั่นทำลายนักโทษมุ่งปลุกปั่นทำลายอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร พวกเราแค้นไม่เลิกแค้นไม่เลิกหรือเปล่าครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องความแค้นหรือเปล่าที่เรากำลังทำ ยังไม่มีใครบนเวทียังไม่มีกิจกรรมไหนที่เราพูดถึงนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่เราพูดบนความโกรธแค้น ที่เราพูดบนความไม่เลิกลา แต่พวกเราทุกท่าน ทั้งคปท.และพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันชุมนุมหรือไปทำกิจกรรมกรณีนักโทษชายทักษิณนั้น เราพูดถึงระเบียบแบบแผน เราพูดถึงหลักกฎหมาย เราพูดถึงการใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมยุติธรรมไม่เลือกปฏิบัติถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องแค้นไม่แค้น ผมเสียดายที่ผมใช้เวลาในการเรียนหนังสือกับ พายัพปั้นเกตถึง8 เดือน 8 เดือนเต็มๆที่ผมต้องไปเรียนหนังสือทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และต้องเจอหน้าเขา แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนขยันนะ เขาก็อยู่ในเกรดที่ไปเรียนหนังสือเกือบทุกวันเหมือนผม อีกคนหนึ่งคือ ทนายมิ้นก็ไปเรียนรุ่นเดียวกับผม พายัพปั้นเกตเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่น้อง เป็นปัจจุบันเป็นสส ไม่สอบตกสิเพราะว่าเขาลงสมัครไม่ได้ในรอบที่แล้วเพราะว่าเขาเคยถูกจำคุก รัฐธรรมนูญบอกว่าคนที่เคยถูกจำคุกแล้วออกมาเนี่ยต้องพ้นโทษไปแล้วอย่างน้อย10 ปีถึงจะลงสมัครรับเลือกตั้งได้ พายัพปั้นเกตใช้คำว่า พวก ใช้คำว่ากลุ่ม และใช้บางครั้งก็ใช้คำว่าเพื่อนคงหมายถึงทนายมิ้นด้วยไกลๆอาจจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับพี่น้องกรณีนี้ แต่อยากให้พายัพปั้นเกตเปิด ตาให้กว้าง รับฟังให้เยอะๆว่าทำไมพี่น้องประชาชนที่ออกมาต่อสู้ที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องบริเวณ สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก ห้องทำงาน ผมเข้าใจว่าพายัพปั้นเกตมีห้องทำงานอยู่ที่ ทำเนียบรัฐบาลด้านหลังเรา พายัพปั้นเกตมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษารองนายกคือรองนายกภูมิธรรมเวชยชัย อาจจะเพราะพายัพปั้นเกตดูจะมี เขาเรียกอะไรมีคุณสมบัติพร้อม ในการที่จะโต้ตอบในอนาคต ในการที่จะ พูดคุย กับสื่อมวลชนหรือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เลยได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาอันนี้ผมไม่ทราบได้ แต่ผมคิดว่าคนที่เป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคือภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย ภูมิธรรมเวชยชัยมี ตำแหน่งรองนายกที่ดูแลเรื่องความมั่นคงไกลๆ และดูแลเรื่อง กระทรวงด้านเศรษฐกิจ ผมคิดว่าถ้าพายัพปั้นเกต เอาเวลาที่มีอยู่ในแต่ละวัน เอาเวลาที่จะบอกว่าจะช่วยเหลือชาติบ้านเมือง เอาเวลาที่จะทำงานในฐานะที่ปรึกษา รองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปทำหน้าที่ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีให้สมบูรณ์ครับพายัพปั้นเกต แต่ ถ้าพายัพปั้นเกตคิดว่า สิ่งที่พี่น้องประชาชนมาชุมนุมเรียกร้อง สิ่งที่พี่น้องประชาชน กำลังพูดอยู่ตรงนี้เป็นเรื่องของความคับแค้น เป็นเรื่องของการ เล่นไม่เลิกตามทัศนะพายัพปั้นเกต ผมท้าให้พายัพปั้นเกตเปิดห้องคุยกับผมสองคนหรือมีพี่น้องไปร่วมฟังด้วยก็ได้ครับ ไปปรับทัศนะกันด้วยกันเลย ไหนๆเราก็เรียนกันมาด้วยกัน จบหลักสูตรสร้างสังคมสันติสุขมาด้วยกัน ทำเนียบรัฐบาลมีห้องว่างเยอะแยะ นั่งคุยกัน2 ชั่วโมงจะเป็นอะไรไปใช่ไหมครับพี่น้อง จะได้เข้าใจตรงกันว่าวันนี้ เรากำลังทำเรื่องอะไรเรากำลังทำหน้าที่ตรงไหนในฐานะประชาชน ผมยังไม่อยากจะพูดในอดีตของพายัพ ปั้นเกตนะ พายัพ ปั้นเกตนี่คือหนึ่งในคนที่ถูก พิพากษาดำเนินคดี กรณีที่มีการไปทำลายการประชุมผู้นำสมัยที่มีการประชุมที่พัทยาพี่น้องจำได้ไหมครับ พายัพ ปั้นเกตคือหนึ่งใน ผู้ต้องหาในตอนนั้นและสุดท้ายคดีความก็จบสิ้นและได้รับ การจำคุกดำเนินคดีไป พายัพ ปั้นเกตก็เป็นอีกหนึ่งคนถ้าพี่น้องจำได้กรณีที่มีนปช.พี่น้องเสื้อแดง มาชุมนุมบริเวณ แยกราชประสงค์ มาชุมนุมที่สวนลุม มาชุมนุมที่อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้ารัชกาลที่6และช่วงนั้น สมเด็จพระสังฆราช ได้ป่วยและ รักษาอาการอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ก่อนนะครับ พายัพ ปั้นเกตคือคนที่นำกาดเสื้อแดงขึ้นไปค้นยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พี่น้องครับ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คนที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำมวลชน ผมถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมากนะ คือคุณจะชุมนุมคุณก็ชุมนุมไป คุณจะใช้สิทธิทางการเมืองคุณก็ทำไป แต่คุณจะไปลุกลาน ไปทำ เรื่องที่ไม่ควรในโรงพยาบาลนำซ้ำยังมีสมเด็จพระสังฆราชอยู่บน ชั้นขอพักของผู้ป่วยเนี่ย สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบกันไปแบบ ข้างๆคูๆว่า มี สไนเปอร์มีคนที่จะจ้องทำร้ายคนเสื้อแดงก็เลยต้องขึ้นไปยังโรงพยาบาล ขึ้นไปยังตึกที่มีการพักรักษาตัวของผู้ป่วย ผมคิดว่า พายัพ ปั้นเกตไป ตรวจสอบพฤติกรรมตัวเองในอดีต ไปตรวจสอบเสร็จแล้ว สำนึกต่อสิ่งที่ตัวเองทำหรือไม่ ตรวจสอบเสร็จแล้ว ขอโทษพี่น้องประชาชนในฐานะที่เคยทำและวันนี้ตัวเองมาเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่จะมา เรียบเรียบเคียงเคียงไม่ใช่จะมาคอยแซะคบท.คอยแซะการชุมนุมของพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรกับคนที่เป็นถึงที่ปรึกษารองนายก เมื่อกี้พี่แพทย์พูดถึงขนาดว่า พายัพเขาจบด็อกเตอร์ ใช่เขาจบด็อกเตอร์ด้านเกษตร เขาจบ <coughs> มหาลัยด้านเกษตร เข้าใจว่าหนึ่งในนั้นมีแม่โจ้รวมอยู่ด้วย จริงๆเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ ถ้าเขาใช้ความรู้ความสามารถเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆบ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรืองครับพี่น้อง แต่คนพวกนี้มันไม่ยอมใช้ความรู้ความสามารถเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างเดียว มันใช้ความรู้ความสามารถ เพื่อเจ้านาย เพื่อคนที่อุ้มชูมัน เพื่อบริวารว่านเครือ หรือพูดในก็คือใช้ความรู้ความสามารถเพื่อสวามิภักดิ์ต่อนักโทษชายทักษิณชินวัตรเท่านั้น นี่คือ คนที่บอกว่า มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ใช้ความรู้ความสามารถให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง พูดถึงพายัพปั้นเกตแล้ว ก็คง พูดได้ไม่เกิน มากไปกว่านี้ เพราะ พฤติกรรม เพราะสิ่งที่ปรากฏให้เห็นมันไม่มีอะไรที่บ่งชี้ว่าคนที่ชื่อพายัพปั้นเกตมันดีกว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดครับพี่น้องครับ มาเรื่องที่สอง ที่เราทราบกันว่าวันที่14ที่จะถึงนี้ นักโทษชายทักษิณที่ได้รับการพักโทษ จะไปยัง จังหวัดเชียงใหม่ โดยให้เหตุผลต่อกรมคุมประพฤติว่าจะไปไหว้ กระดูกบรรพบุรุษ และ ไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนในระยะเวลา10 กว่าปีที่ต้องหนีคดี แต่ เราทราบกันเป็นข่าววงใน เรารับรู้กันในวงในว่าการกลับไปยังจังหวัดเชียงใหม่ของนักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้น ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีในอนาคตอันใกล้ ส่วนหนึ่งเป็นการไปกระชับอำนาจกระชับ บริวารว่านเครือที่ตอนนี้มันกระจัดกระจาย ไปตามกลุ่มก้อนต่างๆวันที่14 นี้ นักโทษชายทักษิณมีกำหนดกลับไปยังจังหวัดเชียงใหม่อย่างแน่นอน วันนี้ ดนุพร ปุณกันโฆษก พรรคเพื่อไทย แถลงว่า วันที่14ที่จะถึงนี้ก็คือวันพฤหัส จะไม่มีสสของพรรคเพื่อไทยบินไปจังหวัดเชียงใหม่ ใน ช่วงเวลาที่นักโทษชายทักษิณไปยังจังหวัดเชียงใหม่เพราะมีเหตุผลว่าติดประชุมสภาพี่น้องคิดว่าสสพวกนี้มันกล้าโดดประชุมสภาไหมครับ ผมไม่เชื่อว่าจะมีสสไม่กล้าโดดประชุมสภา เป็นเรื่องปกติของสสคนพวกนี้ ที่เวลามีการประชุมสภาก็แค่ไปเซ็นชื่อแล้วก็ออกจากห้องประชุม และยิ่งการประชุมวันพฤหัสนี้มันไม่ได้มีวาระที่สำคัญ ไม่มีวาระพิเศษในการพิจารณากฎหมายที่สำคัญ ร้อยทั้งร้อย ก็จะมีคนที่บินไปพร้อมกับนักโทษชายทักษิณ อาจจะไม่ได้นั่งเครื่องบินลำเดียวกันเพราะนักโทษชายทักษิณชินวัตรเขานั่งเครื่องบินส่วนตัว แต่คนพวกนี้ก็ไม่ยากที่จะบินไปเอง เพราะสสทุกคนมีเอกสิทธิ์ในการนั่งเครื่องบินฟรีครับพี่น้อง บินเช้าเย็นกลับก็ได้ บินเที่ยงกลับอีกวันหนึ่งก็ได้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแล้วการที่โฆษกพรรคเพื่อไทยมาบอกว่าไม่มีสส ไปจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับนักโทษชายทักษิณผมไม่เชื่อและถ้ามี โฆษกจะกล้ายืนยันว่าจะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไงใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว14นี้เราคอยดูกันว่า จะมีสสเพื่อไทยแตกแถวไปต้อนรับนักโทษชายทักษิณหรือไม่ วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถือเป็นเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เวทีคปท.ซะทีเดียวก็แต่เป็นเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองก็คือกรณีที่กกต.มีมติเอกฉันท์ ส่งเรื่องยุบพรรคก้าวไกลไปให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับพี่น้องครับ จริงๆแล้วพวกเราก็ติดตามข้อมูลกันมาเนี่ยเราก็ทราบว่าเรื่องนี้มันเกิดจากเหตุผลกลใดจนทำให้กกต.ต้องมีมติ เพราะก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้ตีความกรณีการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลว่าเกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครองล้มล้างสถาบัน กกต.ก็ต้องนำสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน หรือวินิจฉัยในวันนั้นเนี่ย มาเป็น ประเด็นในการหารือในวันนี้สุดท้ายก็มีมติในที่ประชุมกกต.ที่กกต.ใหญ่นะว่าให้ยุบพรรคก้าวไกล ก็เมื่อกี้พี่นกเขาที่มาเยี่ยมเยียนผมอยู่ด้านหลังผมก็ถามว่า ระยะเวลาของศาลรัฐธรรมนูญหลังจากยื่นแล้วเนี่ย จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการวินิจฉัยแล้วก็สั่งยุบพรรค พี่นกเขาบอกว่า คงไม่ต่ำกว่า3 เดือน หมายความว่า3 เดือนหลังจากวันนี้ที่มีมติ แล้วเนี่ย3 เดือนศาลรัฐธรรมนูญถึงจะต้องออกมานั่ง อ่านคำพิพากษายุบพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ รอติดตามข่าวนะครับนี่คือประเด็นยุบพรรคยุบพรรคแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจกันผิด แต่บางส่วนคงอ่านข้อมูลเอกสารหลักฐานหรืออ่าน ข่าวจากสื่อมวลชนการยุบพรรคเนี่ย ตัดสิทธิ์แค่กรรมการบริหารพรรค หมายความว่ากรรมการบริหารพรรคของก้าวไกลก็จะหมดสิทธิ์ในการเป็นสส เพราะพรรคถูกยุบแต่สมาชิก หรือสสท่านอื่นๆสามารถที่จะไปหาพรรคอื่นสังกัดในระยะเวลา30 วัน เข้าใจว่าตอนนี้เขาก็คงเตรียมการไว้หมดแล้วล่ะ เตรียมการพรรคที่จะรองรับสสที่เหลือก็จะไปเป็นสสของพรรคใหม่ อันนี้คือประเด็นสสนะ ในส่วนที่มีคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วมันยังมีอีก44คน มันจะมีอีกเรื่องอีกกลุ่มหนึ่งนะ44คน ที่ จะต้องถูกร้องว่าเคลื่อนไหวประเด็น112เนี่ย จะต้องโดนประเด็นเรื่องล้มล้างด้วยหรือไม่อันนี้44คนก็ต้องมีคนไปร้องอีก ถ้ามีคนไปร้องแล้วศาลชี้ว่ามีมูล วินิจฉัยเข้าข่าย ตัดสิทธิ์ทางการเมือง44คนนี้ก็จะหมดสิทธิ์ในการเป็นสสครับพี่น้องครับ คนละขั้นตอนนะเพราะฉะนั้นแล้วเป็น step step ไป แต่ว่าเรื่องของกฎหมายเรื่องของขั้นตอนแบบนี้มันต้องใช้ระยะเวลาเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเรื่องหลักฐานและบุคคลในการอ้างอิงหรือพิจารณา แต่ยังไงเรื่องนี้มันก็หนีไม่พ้นเพราะคำตัดสินสูงสุดของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินเรื่องล้มล้างการปกครองนั้นมันผูกพันทุกองค์กรครับพี่น้องครับ มันหนีไม่พ้น ฉะนั้นแล้ว 2-3 เรื่องในวันนี้ที่เป็นประเด็นใหญ่ ก็ถือว่าพวกเราก็อยู่ใน ส่วนของการติดตามข้อมูล ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอยู่แล้วนะครับ แจ้งไปยังพี่น้องที่ยังสับสนว่าวันที่ 14 คปท.จะไปที่ ศาลหลักเมืองหรือไม่ในช่วงเช้า แจ้งตรงนี้เลยนะครับว่า เราไม่ได้ไปที่ศาลหลักเมืองในช่วงเช้าเพราะพื้นที่ของศาลหลักเมืองมันติดเขตพระราชฐาน150 เมตรครับพี่น้องครับ มันเป็นพื้นที่ของพระบรมมหาราชวัง คือถ้าเราไปเราก็จะอยู่ได้แค่โรงแรมรอยัล นึกออกไหม เราก็ไม่สามารถไปทำกิจกรรมในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารได้ กิจกรรมที่เราจะสื่อสารก็คือสื่อสารไปให้ คนที่มาไหว้ศาลหลักเมืองเวลา 7:30 น.คือ นักโทษชายทักษิณชินวัตรนี่คือกิจกรรมที่1กิจกรรมที่2ก็คือการไปไหว้ศาลหลักเมืองซึ่งถ้าเราไปเป็นขบวนแบบนี้มันก็เกรงว่า จะมีปัญหา ตามมาอีกภายหลังผมก็เลยตัดสินใจว่าวันที่14เรางดการไปยังศาลหลักเมืองพี่น้องโอเคนะครับ เราต้องเคลื่อนไหวแบบมีอารยะแบบผมว่าอันไหนที่ทำแล้ว เราไม่สุ่มเสี่ยงต่อข้อกฎหมายอันไหนที่ทำแล้วพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆที่สนับสนุนเรายังสนับสนุนและให้ความรู้สึกดีๆกับเราอันนั้นเราทำแต่อันไหนที่ทำแล้วพี่น้องที่อยู่ทางบ้านตั้งคำถามกับเราพี่น้องที่อยู่ทางบ้านบอกว่าเอ๊ะประเด็นแบบนี้ทำไมเคลื่อนไหวอันนี้คปท.จะไม่ทำนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ผมขึ้นมา ทักทายกับพี่น้องเพียง เท่านี้สั้นๆวันก่อนเหมือนอาการไข้จะเริ่มหายวันนี้ก็เริ่มไม่ดีอีกแล้วไข้หวัดนี้มันเป็นหายจริงๆก็ สำหรับวันต่อไปถ้าอาการดีขึ้นก็จะขึ้นมาทักทายกับพี่น้องอีกครั้งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ